สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาดูไก่ต่อของผมนะ ว่าจะเอาต่อในฤดูที่จะถึงนี้นะครับ ออกจากตื่นๆนะนะ เพราะว่ามันกลัวกลัวกล้องนะ แล้วก็เพิ่งจับมาด้วย จับได้อาทิตย์กว่าๆ ไม่ค่อยได้ฝึกเยอะนะครับ ตอนนี้เพราะว่าฝนตก ฝึกแค่สองสามครั้งนี่ ก็จะตื่นๆอยู่ แต่ว่าตอนตอนเด็กๆมันเคยผูกขาแล้วนะ มันก็เลยตอนเอาไปต่อ หรือว่าตอนผูกขานี่คือมันจะนิ่งอยู่ แล้วก็ขันตีปีกอะไรปกตินะ เดินเขี่ยปกติ แต่ถ้าอยู่ปล่อยแบบไม่ได้ผูกมันก็จะตื่นๆหน่อย สีก็ออกเข้มๆนะครับตัวนี้ เป็นสีประดู แต่ว่าไม่เข้มไม่เข้มมากเป็นสีประดูแบบปกติ หรือว่าอ่อนๆหน่อย เสียงขันก็ใช้ได้นะครับ ใจก็สู้อยู่เพราะว่าเคยเอาไปฝึกต่อแล้ว ไก่ใหญ่ไก่ตัวใหญ่กว่านะครับ มันก็สู้นะ ไก่ชนมันก็สู้นะครับตัวนี้ แต่ถ้าไก่บ้านตัวเองมันไม่ตีนะ มันนิสัยดีตัวเนี้ย มันไม่เหมือนไก่ตัวอื่นที่บ้านที่บ้านผมมันมีตัวผู้ตอนนี้เหลืออยู่แค่สองตัวที่ตัวที่เป็นไก่มีอายุอยู่ อีกตัวหนึ่งมันตีหมดนะ ลูก ลูกไก่อะไรมันจิกหมดนะครับ แต่ตัวนี้ไม่จิกนะ ก็เลยอีกตัวก็เลยเอาให้เป็นตัวนำฝูงไปนะ ส่วนนี้เป็น แม่ไก่ไหมนะครับ เอาเอาไก่ไปแลกกับเขาเขาเอามาให้ก่อนนะ เป็น ตัวเมียสีประดูนะครับ กำลังฝึกอยู่ ยังไม่ค่อยนิ่งนะ เอามาสองสามวันแล้ว ฝึกได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ ช่วงนี้ทำอะไรก็ลำบากนะ ฝนมันตกเรื่อย แล้วก็นั่นเป็นลูกเจ้าเยียนะครับ แต่ดูทรงแล้วน่าจะเป็นสีเหลืองป่าแล้วตอนนี้น่าจะไม่ไม่มีขนเยียเหลือแล้ว เพราะว่าขนแรกมันก็ผัดออกจะดำหมดแล้วนะ แข้งขาวเหมือนกันนะครับตัวนั้น แม่ประดู่นี่แข้งดำนะ มีแข้งขาวบ้านผมมีอยู่แค่ สองตัวนะตอนนี้ ตัวนั้นเป็นลูกเจ้าหูขาวคอกสามนะครับ ยังอยู่ครบนะ เดี๋ยวผมจะลอง ให้มันขันดูนะ ไม่รู้มันจะขันมั้ยนะตอนนี้ เดี๋ยวถอยไปไกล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 ก่อน เพราะว่าอยู่ใกล้มันมันไม่ค่อยขันนะ มันตื่นกล้องตื่นคนด้วย ส่วน ไอ้เจ้าพวกลูกเจ้าหูขาวคอกสองก็ขันเกือบทุกตัวแล้วนะครับ แต่ยังขันไม่ชัดกันที ยังไม่เป็นคำอยู่ จะลองให้มันขันดู ไม่ขันนั่นน่าจะต้องเปิดเสียงตัวเมียนะ ผมไปขออนุญาตไปเอา โทรศัพท์อีกเครื่องมาเปิดเสียงกันนะ นะครับ ตอนนี้ก็เปิดเสียงกันนะ ดูว่าจะขันหรือเปล่า แต่เสียงขันใช้ได้นะครับ เริ่มได้ยินแล้ว เดี๋ยวลองเปลี่ยนเสียง ดูนะว่าจะขันหรือเปล่านะครับ ยืนฟังอยู่อีก ปกติมันจะขันกันแล้วนะมันจะตบไปขันกันแล้วแต่วันนี้ไม่รู้เป็นอะไรกันไก่แต่ละตัวไม่ขันสักตัวนึง ทรงก็สวยอยู่นะครับตัวนี้ ออกเตี้ยๆหน่อยเพราะมันมีเชื้อไก่เตี้ยด้วย ที่ขาขาวก็เพราะเชื้อไก่เตี้ยนี่แหละครับ เมื่อก่อนเนื้อเป็นไก่เตี้ยนั่นจะเอามาเลี้ยงแบบสวยๆแต่พอโตมาขามันยืดนะ ก็เลยเอาทำเป็นไก่ต่อเลยเพราะมันสู้ด้วยมันกล้า ดูทรงน่าจะไม่ขันนะ เดี๋ยวถ้ามีตอนมันขันเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปไปดูนะครับ เพราะว่ามันขัดมาทั้งทั้ง ทั้งเช้าแล้ว แล้วก็ร้อนด้วยตอนนี้อากาศมันก็เลยน่าจะ ไม่ขัน สำหรับคลิปนี้ก็ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ